มาครับคลิปนี้โอเมนถูก buff ใหม่ล่าสุดกลับมาติด meta อีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้โอเมนเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากนะฮะจากการที่ มีการ buff โอเมนให้ skill 2 cooldown น้อยลงนะฮะอันนี้จะเห็นว่าจาก11วิเหลือแค่9วิเองนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แค่ลด cooldown ลงมา2วิเอง มันดีขนาดนั้นเลยพี่ ลองนึกสภาพถ้าโอเมนออกของลด cooldown โอ้โห skill 2ได้บ่อยนะ ฟาดแป๊บๆเนี่ย skill 2ก็กลับมารีอีกรอบแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ในช่วงที่โอเมนกด skill 2อยู่เนี่ยมันจะวิ่งเร็วด้วยแล้วก็อึดขึ้นด้วยนะครับ ก็จะทำให้โอเมนเนี่ยเข้าออกจาก fight ได้ดีขึ้นด้วยนะครับได้เรียกว่าตอนนี้โอเมนนี่เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ เกมนี้นี่ผมกดโอเมนมาเพื่อชนมาจ้านะครับ ซึ่งโอเมนเป็นตัวที่สามารถรับมือกับมาจ้าได้ในระดับหนึ่งนะครับในซีซั่นที่แล้ว แต่ในซีซั่นนี้ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะสู้กับมาจ้าได้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับเอาแล้วไปเจอฟอร์เรนเฉยนะครับโอ้ไปเจอฟอร์เรนเฉย คลิปนี้อยู่กันใน rank 63 ดาวนะครับ ก็ในส่วนของพลังแฝงตามจอนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ rune ตามหน้าจอนี้เลยครับ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งหลายคนตอนนี้น่าจะอยากรู้นะครับว่าโอเมนมันสู้กับฟอร์เรนได้ไหมนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือสู้ได้ครับ ถ้าโอเมนกด ulti ใส่ฟอร์เรนก่อน โอกาสสู้ได้ประมาณ 60% แต่ว่าถ้าฟอร์เรน ulti ก่อนโอเมนสู้ไม่ได้ครับ <laughs> เอาง่ายๆคือถ้าโอเมนได้จับก็ สู้ได้ แต่ว่าถ้า โดนฟอร์เรนเปิดก่อนก็สู้ไม่ได้นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเมนเป็นตัวที่แพ้ทางฟอร์เรนนะครับผม แต่ก็ยังมีจุดนิดนึงที่ทำให้โอเมนพอที่จะสู้ได้นะครับ ในทางโตโร่นี่มาคุมเชิงใหญ่เลยนะ จะเรียกได้ว่าตัวเราแพ้ทางอยู่แล้ว โรมเขาก็มากดดันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆฟาร์มไปครับผม ค่อยๆหาตังค์ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นรองเท้าตีไวขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นทารอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าทารอนสำคัญกับโอเมนยังไงนะครับผม สาวจดบนนะครับ มาแล้ว รอครับผมรอตอนยังไม่สี่ก็ ระแวงหน่อย แต่นี่เขาเอาเราได้นะครับเนี่ย
Our Slayer Lane tower is under attack.
ยอมเสีย ครับ ฟอร์เรนเปิด ในการหลบฟอร์เรนเนี่ยพยายามดูดอกเขาด้วยนะครับผมตะกี้ถ้าเขาเก็บดอกหน้าเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องไปเก็บดอกหลังนะครับ พอเรา flicker ออกปุ๊บเขาก็จะหลุดระยะพอดีเลยตอนนี้สี่แล้วครับผม
Dragon and Slayer have appeared.
ฟอร์เรนไม่มี ulti นะ จับเลยนะครับ โอเคครับตรงนี้ปิด kill ได้ครับทีนี้เรามาคุยกันว่าทำไมทารอนถึงสำคัญกับโอเมนนะครับ อย่างแรกเลยคือ passive ของโอเมนเนี่ยมันจะทำให้โอเมนเนี่ยมีความสามารถในการ ตีเบิ้ลนะครับ แล้วก็จะมี true damage ออกมาด้วยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยยิ่งโอเมนตีไวยิ่งดีนะครับ และทารอนเนี่ยมีความสามารถในการลดเลือดต้นนะครับ ยิ่งศัตรูเลือดเยอะเท่าไหร่นะครับ
Beware of the
สมมติเลือดเต็มยิ่งเลือดเต็ม ยิ่งโดนแรงนะครับ มันก็คือจะลดเลือดต้นได้เยอะมากเลย แล้วพอมันลดมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ true damage เล็กน้อยของโอเมนอ่ะ มันจะคอยปิดงานตรงนั้นครับ เอาง่ายคือ ทารอนจะลดเลือดต้นมาเยอะๆเลย แล้วก็ passive ตี true damage ของโอเมนก็จะคอยปิดงานนะครับประมาณนี้ประมาณนี้
An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
พอเล่นเข้าสู่กลางครับตรงนี้เราก็พยายาม ตี creep ไปนะครับผมพยายามหาตังค์เยอะๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ตรงนี้ creep เข้าป้อมนะครับ ผมก็เลยมาดักตรงนี้แทนนะครับผม เพราะว่าถ้าหาก creep เขาเอาข้างบนไม่ได้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็มาตี creep ป่านะครับ ตอนนี้ก็เข้าล็อกจากการดูดอกนะ และนี่ครับ พอได้ขวดปุ๊บ skill 2มาอย่างไวโอ้ เข้าออกง่ายขึ้นนะเข้าออกง่ายขึ้นนะครับ จากการปรับครั้งนี้นะครับผม
Our middle lane tower is
ร้านตีโอเมนกับไอเซนก้านี่มันก็ดูโหดเหี้ยมเหมือนกันนะ <laughs> จับล็อกแล้ว ulti ยัด โดน ulti ไอเซนก้าเต็มๆ 100% ตอนนี้ไม่มี ulti ครับก็เล่นแบบ safe safe ก่อนนะครับผม แล้วก็ หา creep ตีด้วยนะครับผมว่างๆก็หา creep ตีไปนะครับ creep ปง creep ป่าก็ตีไป อย่าให้ตัวเองว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทารอนละ
An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้โห แล้วลำอย่างโหด
You have been defeated.
ตรงนี้ไม่รอดแล้วครับผม flicker ก็ไม่รอดครับ
An ally has been defeated.
ถ้าดูจากมุมดอกไงก็ไม่รอดนะครับแต่เอาจริงน่ะ โอเมนน่ะ ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็ยอมตายเพื่อเก็บ flicker ไว้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ จะไม่ค่อย flicker หนีนะ ครับ เพราะอะไร เพราะว่า
Tower has been destroyed.
โอเมนเป็นตัวที่ ค่อนข้างทื่อนะครับ ค่อนข้างทื่อ คือถ้าหากรอบนี้เราตายรอบหน้าเนี่ย เราจะมี flicker ไว้ไล่จับเขานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บไว้ เพื่อหนีหรือว่าเพื่อเอาไปเข้า fight นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ อาจจะยอมเสีย flicker บ้างนะครับผมอาจจะยอมเก็บ flicker บ้างแลกกับตายไปนะครับ เพื่อรอบหน้าปุ๊บ เรา flicker ไปจับเขาแล้วเราก็ได้
Your tower has been destroyed.
kill ประมาณนี้นะครับผม
Enemy ultimate.
เพราะว่าถ้าหากโอเมนเนี่ยมันนี่ flicker ปุ๊บความน่ากลัวจะลดลงไปเยอะเลยครับ
An enemy has been defeated.
แต่ทีนี้ทั้งนั้น
Your tower has been destroyed.
ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยถ้าต้นเกมก็เก็บไว้ได้นะผม แต่ว่าตอน late game ถ้าเพื่อเอาตัวรอดก็เอาตัวรอดไปเถอะ <laughs> นะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ชื่อต่อไปนะครับ เราจะขึ้นเป็นเกราะไฟขึ้นมานะครับ ซึ่งจะทำให้โอเมนเนี่ย สู้กับฟอนเรนได้ดีขึ้นนะครับ เพราะเกราะไฟในแผ่นนี้มีความสามารถในการเผาแล้วนะครับผม
Enemy onslaught.
พอเอารวมกันไปรวมกันมาปุ๊บเนี่ย โอเมนน่ากลัวขึ้นเยอะนะ พอเกราะไฟมันตัดเลือดได้นะเพราะจะทำให้โอ
An ally has been defeated.
เมนเนี่ยมันอึดขึ้นนะครับผม
Your tower has been destroyed.
แต่ว่าถ้าหากเกมไหน ไม่จำเป็นที่ต้อง ใช้ตัดเลือดหรือความอึดเข้าสู้นะครับผมก็ขึ้นเป็นดาบฟ้าเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ก็แล้วแต่เกมไป
Beware of the brush.
ตอนนี้ได้ไฟเล็กแล้วครับผม เกมนี้นี่ออกตัดมาก็เอาไปชนฟอเรนมาจ้านะครับ และตอนนี้เงินทีมเราก็ตามอยู่ 1,500 นะครับผมป้อมล่างนี่แหกหมดแล้ว <laughs> อันตรายจัดๆและในเกมนี้ carry ของทีมเราเนี่ยที่ได้สลิมก็คือนอนนันนะครับผม เพราะงั้นต้องเชื่อใจกันนะครับผม ถึงแม้ว่าเงินจะตามถึง
Slayer has been defeated.
1,500 ก็ตามนะครับตอนนี้เก็บตามนะครับ
Rally!
ดูใกล้เกิดครับเดี๋ยวมาดักๆนิดนึง โอ้ บับเริ่มโดนคนมาเจ้าแจ้ละ
Rally!
ทำเลก่อนนะครับผมทำเลก่อน
Dragon has been defeated.
ฉลามได้มังกรไป แต่ก็เสียบูนะครับผมไฮยาเตะได้บูโว้ ล้ำกันอย่างนี้เลย
Ally has been defeated.
หมดไป
An enemy has been defeated.
ตอนนี้รอรับการนะครับข้างล่างมี2คนเข้ามาจากฟอเรนนะเขาบังขึ้นมานะผม ตรงนี้เลือดเราไม่เต็มนะครับก็เปิดขู่ๆไว้นิดนึงนะครับขู่ๆไว้นิดนึง แต่ว่าขู่ไม่เป็นผลครับทีมนู้นก็เข้ามากวนๆไว้ ไม่ต้องเล่นสุดมากครับ เลื่อนไม่เต็ม
Your tower has been destroyed.
แต่ ulti ของโอเมนนี่ก็ยัง cooldown นานอยู่นะครับอยากให้ ulti ของโอเมนเนี่ย
An ally has been defeated.
cooldown ไวขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะครับ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โหแล้วตรงกลาง ตายไป 3ครับ
Our base tower is under attack.
ผม สีนะอ๋อตายไป4 ครับผม
Enemy bloodbath.
ตายไป4แล้ว เดี๋ยวน่าจะมาอีกเวฟหนึ่งนะครับผม เลือดเขาไม่เยอะเท่าไหร่นะ ทีมเราใกล้เกินนะ
Your tower has been destroyed.
ตรงกลางเสียแล้วแต่ตรงนี้ผมต้องเล่นละ ตายครับผม
Our base is under attack.
Shut down.
จังหวะฟิกตรงนี้นี่
You have been defeated.
ผมกล่าวไว้เผื่อแบบช่วงคีปมันจะเข้าป้อม และก็ไม่เข้าด้วยแบบเราแบบใกล้ๆเส้น
An enemy has been defeated.
เลยมาเนี่ยนะครับ ใกล้ๆขอบๆแบบที่ว่ามันจะเข้าระยะป้อมอะไรมานี้ด้วยนะ ครับ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
มันจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยเขา เหมือนกับประมาณว่าแบบบางคนเขาอาจจะสองจิตสองใจเงี้ยที่ว่าเอ้ยตีป้อมดีไหมเลยไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คือเอาจริงแล้วคือเราจะกะแบบ ให้แบบเหมือน creep มันจะเข้าแต่ก็ไม่เข้าอะไรเงี้ย เราจะ flick ไปช่วงนั้นนะครับเพื่อดึงความสนใจ creep นะครับให้ creep มันเข้าระยะป้อมนะ ตรงนี้ก็ trade แรกมาได้ครับแล้วก็
Dragon and Slayer have evolved.
รอดไป เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นกันเวทขึ้นมาเลยนะครับกันเวทนี่เราใช้เป็นทอยนะจะไม่ต้องใช้เป็นไกอานะครับเพราะว่าโอเมนมันมีความสามารถในการ
Cannoneers have spawned.
regen เลือดนะครับผมเพราะงั้น เล่นทอยไปเลยนะครับ
Dragon.
ไกอามันจะเหมาะกับพวกที่มีความสามารถในการ regen เลือดในตัวนะครับผม
Keep an eye on Abyssal Dragon. Dark Slayer has been defeated.
หลังจาก fight ตะกี้ยันกันมาได้ก็ดูทีมฮึกเหิมขึ้นนะครับ ผมทำ wave ไปก่อน
Retreat.
โอเมนติดใช้คลิปอยู่นะครับให้จะเตะผมบนนะ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
แล้วหลามเข้าไปนัวครับผม
An ally has been defeated.
แต่กี้ผมไม่ทันดูให้เกิดอะไรขึ้น
An enemy has been defeated.
แต่ก็เทกันมาได้ครับ
Gather the sands of time.
เทรอบนี้คุ้มอยู่นะครับเพราะมาจ้ารวยนะครับ ผม
Keep an eye on the tower.
เมื่อเทียบกับฉลามนะเสียฉลามได้มาจ้าอันนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ
Our base tower is under attack.
ตอนนี้พยายามล้มเกี่ยวๆนะครับ
Is not attack the enemy, Florentino.
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
Gather the sands of time and write a new
ก่อนเข้าไฟนี่พยายามตีเก็บ stack ด้วยนะครับผม จะได้แบบว่าไม่ต้องใช้การตีหลายครั้งนะครับเพื่อที่จะรี skill 2ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลืมบอกเรื่องรองเท้านะครับในช่วง lane phase เนี่ย เราจะใช้เป็นรองเท้าตีไวนะผมแล้วก็ พอเข้าสู่ช่วงที่มันเริ่ม all fight แล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นรองเท้ากระทิซีนะครับ มาตอนนี้ได้ทอยแล้วครับก็จะทำให้โอเมมีความสามารถในการกันเวทมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะครับก็จะทำให้โอเมเนี่ยกด skill 2ได้ไวขึ้นครับ
Holy Dragon has been defeated.
ทีมเขาได้มังกรนะ ในช่วงเก็บตามก็ยอมเสีย object เยอะหน่อยนะครับผม
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
ตรงนี้มุดมาครับผม ทีมเรามี5คนนะทีมเขามี3ตรงโซนนี้ครับโตโล ulti คัดไว้
You have been defeated.
ตรงนี้ก็แตกไปนะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ก็ฮายาลัมตรงนี้ตีมีชุบก็
An enemy has been defeated.
ไป trade นิดนึงแต่
An ally has been defeated.
ว่าน้องลีตายนะครับผมน้องลีที่ในสกาตายนะครับ
Our base tower is under attack. HP is low.
โอ้โหมาจาสมุดเขียว
Ultimate is
Your tower has been destroyed.
จริงมุมตะเกียมุมดีนะมุมได้เปรียบนะแบบมันเป็นซอกเล็กๆครับเซนก้าจ่าย damage ง่ายนะมุมตะเกียแต่ว่าของเราตามเยอะไปหน่อย
Enemy ultimate.
เฮ้ยนอนนั้นเกือบโดนดูด มาทีนี้ทีเราบ้างครับผมแล้วสังเกต skill 2เอาไว้นะครับ โอ้โห
Down.
แป๊บๆนี่มีใช้ต่ออีกรอบไหม
Onslaught.
<laughs> ปั๊บตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าทำให้โอเมนเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับทั้งในเรื่องของไล่ แล้วก็หนีนะครับผม ถ้าเกมนี้เป็นเกมนำนี่น่าจะได้เห็น impact ได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ
Keep an eye on Slayer.
มาเดี๋ยวชิ้นต่อไปดาบฟ้านะครับ โอเมนก็จะอึดขึ้นอีกนะถ้าโอเมนกดท่า2พร้อมดาบฟ้านี่แทบจะเกือบๆอมตะเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
โอ้แล้วทีมเริ่มข้างแล้ว เฮ้ยนอนนันมาแล้วตอนนี้
Né giùm cái.
แล้วมาจ้าครับเวลาเล่นเล่นฉับฉวยพอนะครับ แบบโดนก็โดนครับไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสีย position ตัวเองนะ ที่ต่อไปมาจ้านี่น่าจะฟอร์ดการ์ดนะ ฟอร์ดเงิน 8,000 กว่า ไปมานี่เงินเราพีกแล้วเนี่ย <laughs> เงินกลับมานำแล้วนะครับ พอเกมตามปุ๊บตีมี่ได้บูตเงินคนเยอะขึ้นนะ
Gather the sands of time
ชิ้นต่อไปนี่ผมลังเลนะผมจะออกอะไรดี โดยส่วนใหญ่ชิ้นสุดท้ายนะครับไม่ก่อสะท้อนก็จะเป็นสร้อยเขียวนะครับผมเพราะว่าโอเมนมีความสามารถในการ regen เลือดนะครับ การมีสร้อยเขียวก็จะทำให้โอเมนเนี่ย เล่นต่อเนื่องได้ดีขึ้นนะครับผมหรือไม่ก็ชิ้นสุดท้ายก็อาจจะเป็น Aegis ก็ได้นะครับเอามาใช้ในการลด cooldown นะ ในแผนนี้ Aegis ก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่าจะได้ลด cooldown เยอะนะครับ ในเกมนี้ก็ผมตัดสินใจเลือกเป็นสร้อยเขียวแทนนะครับ จะได้แบบไม่ต้องแบบกังวลเรื่องของตัวเล่นตอนมากนักแล้วก็มันจะมีความรู้สึกแกร่งด้วยนะครับผม อารมณ์แบบเราสามารถแบบกด skill 2แล้วเข้าแบบไปแบบเดินเช็คป่วนๆได้ในช่วง late game นะครับ ต่อให้แบบโดนตอดมาก็ สร้อยเขียว regen เลือดขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่นาทีที่13นะครับผม โซโล่ก็เอาครับตรงนี้ เวลาเล่นน่ะพยายามแบบ movement เข้าพุ่มจะเป็นนิสัยด้วยนะครับจะดีมากนะ
You have defeated an enemy.
เพราะหลาย ๆครั้งที่รอดมาได้ก็คือเรามุดเข้าพุ่มได้นะครับ
An enemy has been defeated.
เวลาเล่นพยายามเล่นใกล้ ๆ พุ่มหน่อยนะครับ ตะกี้ถ้าหากใครเห็นเวลาผมโดนผมล็อกได้ผมก็จะพยายาม move เข้าพุ่มด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะโดน เปิดตามองเห็นอยู่ก็ตามนะครับ ทำให้เป็นนิสัยเลยนะ
An enemy has been defeated.
ตรงนี้ทีมเขาตาย4ครับผม ยิ่ง late รู้สึกได้เลยครับว่าโอเมนแกร่งขึ้นแบบรู้สึกได้เลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็สลิมนี่ก็เป็นตัวที่ late game อยู่แล้วด้วยนะผมพอเข้า late ได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหแล้ว attack speed
Your team has destroyed a tower.
ถึงพอเนี่ย ซอยตายหมดเลยนะ
Đúng là khỏi tỉnh luôn.
ตอนนี้เอาบาลักได้อันนึงครับผมแล้วก็ฉลามได้ป้อมบนนะ เกลเลือกกันมาได้เปรียบนะครับเดี๋ยวเราต้องแบ่งไปทำ wave ล่างหน่อย ในตรงนี้ผมให้ฉลามเป็นคนไปทำ wave แทนนะครับผม แต่ว่าฉลามก็กดโจมตีรัวๆเลยนะ ทำไมถึงฉลามต้องไปทำ wave แทนนะเพราะว่าฉลามทำ wave ได้ค่อนข้างไวกว่านะครับผมแล้วก็พอทำแล้วปุ๊บกลับมาเติม fight ได้ดีกว่าด้วยนะครับในตอนนี้นี่คือเราคอยจับตัวที่เข้ามากวนสลิมให้นะครับแล้วให้สลิมเนี่ยตีฟรีไปนะครับ
Khỏi tỉnh luôn.
ก็คือเอาง่ายๆคือตอนนี้ใน team fight ผมอ่ะจะค่อนข้างมี Impact มากกว่าฉลามนะครับแล้วก็ความสามารถในการทำ wave ฉลามก็เยอะกว่าด้วยนะครับ ก็เรียกว่าใช้คนถูกกับงานเลยเลยวันนี้ โอ้แล้วโตโร่ครับเปิดตาแล้ว ulti ไล่สลิม โอ้โห skill หนึ่งตัวเลน ฉลามเข้า fight แล้วนะครับผมทีมเขา low ไปบางส่วนนะครับ
Destroyed a tower.
Đúng là khỏi tỉnh luôn.
อยากได้ตัวเลนเนี่ยตอนนี้ ได้ฟอร์เรนแทงครับผมฟอร์เรนตอนนี้ลำบากแล้วครับ <laughs> ไล่ต่อดาวหลังเลยละกัน
Defeated.
ฉลามต่อครับผม
Kill.
ไปครับ GG จบเกมเลยครับผม โตโร่นี่เอาจริงเป็น roam ที่น่าเกลียด มากๆ <laughs> ในเกมนี้นะครับ โอ้แล้วฉลามกลับมาค่อยคิว เอาฉลามไปทำ wave แล้วก็กลับมา เข้าจังหวะสุดท้าย perfect อ่ะก็มานี้ครับผมก็จะได้เห็นความแข็งแกร่งของโอเมนแล้วนะผมคือต่อให้เกมตามก็ยังมี Impact พอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากให้มัน buff ulti หน่อยนะครับ อยากให้แบบ ulti มัน cooldown ไวอยู่นิดนึงนะครับผมคือถ้าโอเมนมันจะไปใช้ พลังแฝงรี ulti มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันจะต้องจับทีนึงแล้วจบคิวให้ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ย พลังแฝงขวานเลยค่อนข้างจำเป็นนะครับ คือถ้า ulti มาบ่อย แต่จับแล้วปิดคิวไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
You think anyone's using this?
เกมนี้ MVP ก็เป็นของตีนี่ไปนะครับ ดูเดือดจัดๆตอนนี้ก็โอเมนเป็นตัวที่น่าจับตามองมากๆนะครับใน offlane patch นี้นะครับ ก็หยิบมาแก้ได้หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอรินะครับผม มูลาดนะครับคือช่วงก่อนหน้านี้มูลาดมันก็เกินไปหน่อยนะครับพอ buff โอเมนมาก็อาจจะแบบมีซีซีกันบ้างนะครับก็มีซีซีกันบ้างนะครับก็ทำให้มูลาดมีความเล่นยากขึ้นนิดนึงใน patch นี้นะครับผม ตอนนี้ก็คิดว่าโอเมนน่าจะมีคนหยิบเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ใน rank สูงก็เห็นโอเมน หลายเกมกันนะครับผมยังไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมผิดพลาดประการใดพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้จะแก้ไขกันในคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากสปอนเซอร์เว็บเติมเกมอลัสกันช็อปด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ไปแชทได้เลยนะครับ หรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ QR Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับ คือผมอยากได้เฉพาะคนที่ ดูคลิปจบจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!